สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนี่ถือว่าเป็นเทปแรกนะคะกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะถือว่าเป็นโอกาสอันดีในการที่เราจะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกิจกรรมการดำเนินงานของสหกรณ์เครดิตยูเนียนค่ะดิฉันอาจารย์ดร. Suratchanee Phadngam นะคะปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการศึกษานะคะ ซึ่งวันนี้จริงๆเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะก็คืออาจารย์ติ๋งหรือว่าดร.บุษบาชัวตระกูลนะคะซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์เครดิตยูเนียนจำกัดขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและก็ผู้สนใจที่เข้าดูพอดแคสต์ของเราในวันนี้ เป็นเทปแรกใช่ไหมคะอาจารย์สุ
เป็นเทปแรกเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถือว่าเป็นการมาพูดคุยนี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการนะคะอาจารย์ติงเดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรผลตอบรับที่ดีเราอาจจะจัดเป็นระลอกระลอกไปเนาะ
ค่ะ
ถือว่านี่เป็น episode แรกของรายการเราแล้วกันนะคะเอาวันนี้ไหนๆก็มาแล้วจริงๆวันนี้เราสองคนมาคุยกันสบายๆเนาะมาเล่าสู่กันฟังว่าตอนนี้สหกรณ์เครดิตยูเนียนของคณะเทคนิคการแพทย์ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างต้องถามอาจารย์ติ่งก่อนว่ารับหน้าที่ตรงนี้มาแล้วถึง
ปีนี้เป็นปีที่3ค่ะเป็นวาระที่2
เป็นปี
ปีที่ 1นั่นเอง
เป็น ในวาระ คือหมายถึงว่าสมัยที่2แต่ว่าเป็นปีที่ 1รู้สึกยังไงบ้างคะกับการทำหน้าที่ณตรงนี้คะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังสนุกอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นวาระที่เป็นตำแหน่งที่ทุกคนเนี่ยมอบหมายให้ทำสมัครใจหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
เอาเรียกว่าเป็นความสมัครใจด้วยชอบด้วยแล้วก็ท้าทายด้วยแล้วก็
ใช่ สนุก สนุก สนุกพอสมควรเลยนะคะสำหรับการ
แล้วสิ่งที่อาจารย์ติ่งมักที่เจอในณตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของภาวะเรียกว่าเป็นประธานในยุคโควิดแล้วกันเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ก็ต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ย จริงๆแล้วสหกรณ์เครดิตยูเนียนไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่ เพราะเป็นสถาบันที่เหมือนกับสร้างมาเพื่อผลิต แหล่งเงินแหล่งทุนอะไรให้กับสมาชิกได้ยืมได้กู้กันในวาระที่มันเหมือนกับฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงการบริหารจัดการเนี่ยเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับสมาชิกของพวกเรากันเอง เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยมีผลกระทบใน
วงกว้าง
วงกว้างหรือวงใหญ่แต่ว่าถามว่าการปฏิบัติงานเนี่ยก็จะเน้นไปว่าทำยังไงก็ได้ให้สมาชิกพวกเราเนี่ยอยู่กันแล้วได้ประโยชน์สูงสุด
วงกว้าง
แล้วก็อยู่ได้รอดนั่นเองนะคะ
เท่าที่รู้สึกที่เห็นเนาะคือส่วนตัวก็สมัยที่2เหมือนอาจารย์ติ่งเช่นเดียวกันแต่ว่า แต่ละปีก็ทำหน้าที่แต่ละสมัยก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะเท่าที่เห็นความรู้สึกเหมือนว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนของเราเนี่ยอยู่กันแบบพี่น้องนะคะอยู่แบบครอบครัวเดียวกันเอ๊ะตอนนี้ครอบครัวเราใหญ่แค่ไหนนะคะอาจารย์ติ๋ม
ถูกต้องครอบครัวเดียวกัน ใหญ่พอสมควรเลยค่ะเรามีทั้งหมด261ชีวิตณตอนนี้นะคะ
อ๋อ ณ ตอนนี้นะคะแล้วจริงๆเราก็ยินดีที่จะรับสมาชิกใหม่เพิ่มเรื่อยๆนะคะถ้าใครสนใจก็สมัครเป็นสมาชิกใหม่เป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะคะ
ค่ะ เรื่อยๆค่ะ ยินดีอย่างยิ่ง
ถ้าเป็นในปัจจุบันแล้วเนี่ยจริงๆสหกรณ์มีบทบาทหรือมีเขาเรียกว่าอะไรมีหน้าที่อะไรบ้างหรือเอื้ออำนวยต่อสมาชิกหรือครอบครัวเราอย่างไรบ้างคะอาจารย์ติ๋ม
เราก็จะมีธุรกรรมอยู่หลากหลายส่วนนะทั้งการออมเงินนะคะเป็นในรูปแบบของหุ้นก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นเงินออมก็ดีซึ่งดอกเบี้ยที่เราให้ก็มากกว่าสถาบันการเงินที่เป็นเอกชนต่างๆรวมใช่ค่ะอีกอันนึงที่เป็นธุรกรรมที่ได้รับการตอบรับแล้วก็ได้รับการใช้บริการอย่างบ่อยก็คือจะเป็นเรื่องของการหยิบยืมเงินกู้
หลายๆที่ใช่ไหมคะ อ่าไม่ให้เลยเหรอคะ
ให้ถ้าเป็นเงินประธานนี่เดี๋ยวให้เลยนะ
ให้เลยอ๋อเป็นการมีเรียกว่าเอาที่เป็นเงินออมเงินต่างๆเงินต่างๆมาให้ สมาชิกท่านอื่นที่มีเรื่องของปัญหาหรือว่ามีความจำเป็นในเรื่องของการกู้
ใช่ค่ะ หยิบยืมไปใช้ก่อน
แล้วเรามีเรื่องของอัตราในเรื่องของเงินกู้อย่างไรเพราะหลายคนน่าจะยังไม่ทราบนะตอนนี้
ค่ะก็อยากจะถือโอกาสนี้บอกเรียนกับสมาชิกของเราเลยว่าเงินกู้ของเราแต่ละประเภทเนี่ยเรา เรียกเก็บดอกเบี้ยจากท่านเท่าไหร่เผื่อบางคนจะได้คำนวณไว้นะคะเป็นเงินกู้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเงินกู้สามัญก็จะอยู่ดอกเบี้ยที่
อื ม
7.5 ต่อปี นะคะแต่ถ้าเป็นเงินใช่ค่ะ
เงินกู้สามัญเงินกู้สามัญนี้หมายความว่าการกู้ใน
เอาเงินไปใช้โดยใช้บุคคลมาค้ำประกัน2คนอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะมีหลักเกณฑ์
อ่าแสดงว่าต้องมีคนค้ำประกันด้วย
อย่างเงี้ยนี่เรียกว่าเงินกู้สามัญอีกอันนึงเป็นเงินกู้สามัญแบบพิเศษขึ้นมาหน่อยคือใช้ทุนเรือนหุ้นของตัวเองเป็นผู้ค้ำหรือเป็นเงินออมของตัวเองเป็นผู้ค้ำแทนไม่ต้องใช้บุคคลค้ำหรือใช้อสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้มาค้ำก็ได้นะไอ้แบบนี้เนี่ย
อื ม อ๋อ
7.25 ต่อปีก็ลดลงมาหน่อย
โอ้ดอกเบี้ยถูกกว่าในกรณีที่ใช้คนค้ำนะคะ
ถูกมากกว่า ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งคือเงินกู้พิเศษเพื่อการเคหะเลยแบบนี้นี่คือกู้ซื้อบ้านกู้รีไฟแนนซ์บ้านจากแหล่งเงินทุนอื่นๆอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ดอกเบี้ยค่อนข้างอัตราพิเศษมาก7ขอโทษค่ะ
อ่า
5.25 ต่อปี
5.25ต่อปีค่ะโอเคค่ะแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกอันหนึ่งจะเป็นเงินกู้ที่ได้รับความนิยมก็คือเงินกู้ฉุกเฉิน
อ่าฉุกเฉินหมายความว่า
ฉุกเฉินนี่ฉุกเฉินจริง
ฉุกเฉินหมายความว่า
กู้วันนี้ได้วันนี้
เอาได้วันนี้เลยเหรอดีถ้าดิฉันไปตอนนี้ก็ได้เลย
ได้วันนี้เลย ได้เลยนะคะได้เลย
ได้เลยโอ้โห แล้วมียังไงคะดอกเบี้ยนี่น่าสนใจมากเลยนะ
ดอกเบี้ย 8% ต่อปีนะคะวงเงินอยู่ที่ 60,000 บาท
อ๋อไม่เกิน 60,000 บาท
ไม่เกิน 60,000 บาท
แล้วผ่อนชำระยังไงเอ่ย
ไม่เกิน1ปีค่ะ
อ๋อไม่เกิน1 ปีนั่นแสดงว่าสามัญนี่น่าจะยาวกว่าใช่ไหมคะ
น่าจะได้ยาวกว่าค่ะได้ยาวกว่า
เป็น 120 งวดแม้อันนี้คือ maximum เท่าที่ทราบมานะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะนั่นคือในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการดอกเบี้ยต่างๆของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคณะเทคนิคการแพทย์ในปัจจุบันเอ๊ะแต่อยากทราบว่าเรามีโครงการพิเศษอะไรที่แบบอาจารย์เก่งคิดว่ามันน่าจะเป็นโครงการที่หลายๆคนน่าจะยังไม่ทราบเลยหรือว่าอาจจะรู้แล้วแต่ยังไม่โดนใจหรือเปล่าอยากจะ ไม่ได้บอกว่าให้มาขายของนะแต่เอาว่าสักหน่อยสักหน่อยอธิบายสักหน่อยดีกว่า
อธิบายให้ฟังดีกว่านะคะ ก็จะเป็นเงินกู้อันนึงที่เราเปิดแคมเปญออกไปแล้วยังไม่ได้รับการตอบรับเยอะเท่าที่ควร อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลอาจจะยังไม่ทั่วถึงนะคะ
อืม
เป็นเงินกู้พิเศษเพื่อการเคหะสงเคราะห์อย่างที่บอกว่าดอกเบี้ย 5.25 ต่อปี ไอ้แบบนี้เนี่ยนะคะ ผู้กู้เนี่ยสามารถกู้แล้วก็ชำระเงินเป็นงวดๆเนี่ยไม่เกิน 300 เดือน หูให้ยาวมาก
โห
หรืออายุไม่เกิน
สาม สาม
65 ปีบริบูรณ์
300เดือนก็ประมาณกี่ปีอะ
อุ้ย
โอ้ย
เกือบจะ 30 ปีเข้าไปนู่นแล้วนะคะ 20 กว่าปี
ก็ นั่นอ่ะก็หลายคนอาจจะเรียกว่าเกษียณเลยทีเดียวนะเกษียณได้
แต่ว่าอายุต้องไม่เกิน 65 ด้วยนะคะ
อ๋ออันนี้คือจะน่าจะคิดตามเรทของการเกษียณอายุราชการร่วมด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นถ้ากู้ตอนอายุน้อยก็ได้งวดยาวหน่อยผ่อนน้อยหน่อยนะคะ
ผ่อนน้อยหน่อยด้วย
ดอกเบี้ยอยู่ที่ 5.25 ต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่คิดว่ามาทำงานเชียงใหม่จะอยู่จนเกษียณหาบ้านใหม่อยู่แล้วก็กู้กับเราได้เลย
อ่า ก็ไอ้พวกนี้นี่รายละเอียดเรามีใน เรื่องของ ที่เพจ Facebook ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะใครที่เป็นสมาชิกสหกรณ์แต่ยังไม่เป็นสมาชิก
ค่ะ
ในเรื่องของ Facebook เราก็เข้าไปติดตามได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของแคมเปญต่างๆการกู้โครงการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook ได้นะคะ
ค่ะ
เอ มีอีกคำถามหนึ่งที่น่าจะต้องถามว่าในปัจจุบันในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะสหกรณ์ของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีโครงการหรือมีการช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกอย่างไรบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกเครดิตยูเนียนคณะเทคนิคการแพทย์นะคะ ก็ทางเครดิตยูเนียนทางคณะกรรมการเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าช่วงโควิดเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าเดิมเผลอๆเยอะขึ้นอีกด้วยนะคะ แต่ว่ารายได้ลดลงนะคะ เราก็เลยเล็งเห็นปัญหาตรงนี้เนี่ยก็ได้ให้พี่น้องสมาชิกเนี่ยสามารถยื่นความประสงค์ในการไม่ชำระพักชำระต้นนะคะชำระแต่ดอกเบี้ยไปก่อนนะคะ
อืม
ให้พ้นระยะโควิดไปสักพักเราออกแคมเปญนี้เนี่ยเมื่อตอนสิ้นปีที่แล้วนะคะแล้วก็จะเว้นการชำระเงินต้นไปจนถึงช่วงกลางปีก็คือ 6 เดือนนะคะ
6 เดือนโดยประมาณ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่เราคิดว่าเราช่วยแบ่งเบาในเรื่องของความเดือดร้อนในช่วงภาวะโควิดนี้ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะแล้วเร็วๆนี้จะมีโครงการใหม่อะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะเผื่อเขาเรียกว่าเป็นการเตรียมตัวแล้วกันเผื่อสมาชิกหลายๆคน
ค่ะ
คิดที่จะกู้ตังค์เพื่อไปใช้ประโยชน์อะไรและมีอะไรที่จะเอื้อเขาในตอนนี้บ้าง
ค่ะ ตอนนี้ก็ทางคณะกรรมการเนี่ยพิจารณาโครงการพิเศษในช่วงโควิดนี้เพิ่มเติมอีก2โครงการค่ะอาจารย์สุโครงการแรกก็คือสำหรับสมาชิกใหม่ที่ไม่มีหนี้เงินกู้สามัญหรือมีแล้วปลดหนี้กับเราไปแล้วมากเกินกว่า3เดือน
อือหือ
สามารถกู้โครงการพิเศษนี้ได้ในฐานะ
อ๋อ
ผู้กู้ที่ไม่มีหนี้
มันเหมือนคล้ายๆเป็นผู้กู้รายใหม่
เหมือ น อย่างนั้นนะคะใช่ค่ะวงเงินก็คือ30เท่าของเงินเดือน
รายใหม่ รายใหม่ 30เท่าของเงินเดือน
หรือเงินหุ้น
นะฮะ
ที่น้อยกว่าแต่ไม่เกิน1ล้านบาท
ที่น้อยกว่า แล้วก็มี
แล้วก็มีดอกเบี้ยแค่ 4% เองค่ะ
4%เลยนะคะน่าสนใจเลยทีเดียวนี่น้อยกว่า
ค่ะ น้อยกว่ากู้บ้านอีกนะคะ
น้อยกว่ากู้บ้านอีกเนาะ
แต่ว่าผ่อนชำระไม่เกิน60งวดค่ะ
อ๋อ60งวดโอเคอันนั้นเป็น
อันนี้สำหรับผู้กู้รายใหม่นะคะ
สำหรับผู้กู้รายใหม่
หลายคนนี่ตบเข่าฉาดเลย
มันน่าสนใจ
เฮ้ยฉันกู้ไปแล้วนี่ทำยังไงอดใช่ไหมมีสำหรับผู้กู้รายเก่าค่ะ
มีสำหรับผู้กู้รายเก่าด้วย
ค่ะกู้ในวงเงิน
ยังไงคะ
300,000 บาทสำหรับวัตถุประสงค์ที่ตรงตามคอนเซปต์ของ เครดิตยูเนียนของเราคือไม่ว่าจะเป็นเพื่อการศึกษาบุตร
การศึกษาบุตร
การศึกษาตัวเองก็ได้
การศึกษาตัวเองก็ได้
การศึกษาของสามีภรรยาหรือคนในครอบครัวได้ทั้งนั้นนะ
แต่ต้องมีหลักฐานเนาะ
ต้องมีหลักฐานค่ะ
ในเรื่องของการศึกษาต่างๆ
ก็จะมีรายละเอียดอยู่หรือจะเป็นผู้ซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมยานยนต์
หลังคารั่วรถอยากเปลี่ยนล้อมงล้อแม็กได้หมดโอ้โห
ต่อเติม ได้หมดนะคะหรือกู้เพื่อสุขภาพตรวจร่างกายทำประกันอะไรได้หมด
เสริมความงามราคาได้ไหมคะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะ
โอ้โหดิฉันเนี่ยค่ะน่าจะเป็นลูกค้ารายแรกเลยนะคะ
<laughs> เอ๊ะสวยอยู่แล้วไม่น่ากู้แล้วไหมคะอาจารย์สุ
เขาบอกผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะ
อ๋อโอเคถ้าไม่รวยมากู้ก่อน <laughs> โอ่เคค่ะหรือจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจต่าง
ทำให้รู้คู่ก่อนค่ะใช ธุรกิจต่างๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรื่องพวกนี้เหตุผลก็จะต้องมีเรื่องของหลักฐานเข้ามาประกอบได้ประกอบด้วยหรือว่าปิดรู้สึกจะมีในกรณีที่อยากจะปิดหนี้สถาบันการเงินอื่นเช่นพวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ
ๆงานนิดหน่อย ยินดีเลย ได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้น
แต่เดี๋ยวรายละเอียดนี้น่าจะติดตามเนาะ
ติดต่อได้ค่ะทีนี้ดอกเบี้ย
ประกาศเร็วๆนี้
ใช่ค่ะดอกเบี้ยสำหรับผู้กู้รายเก่าวันนี้ก็ยังคง 4% เท่ากับผู้กู้รายใหม่
ฮะ ฮะ
เราไม่ให้น้อยหน้ากันเราให้เท่ากันเลย
ฮะ มันช่างน่าสนใจมากเลยนะคะโอ้โห
และผ่อนชำระไม่เกิน60งวดเช่นเดียวกัน
มีวงเงินจำกัดไหมคะ
300,000 บาทค่ะ
300,000 บาทโอ้โหนี่ได้ยินวันนี้นะคะรู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะกำลังคิดที่จะไปกู้สถาบันเงินอื่นเนี่ยอย่าเลยค่ะ
มาทางนี้ดีกว่า
มาทางนี้มาอยู่ที่คณะเทคนิคการแพทย์ที่เราดีกว่านะคะ ก็ นั่นคือน่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้ใน episode นี้นะคะก็หวังว่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะกำลังสนใจหรือว่ากำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ก็ลองฟัง
ค่ะ
episode เรานะคะแล้วก็หรือ episode นี้นะคะหรือ สนใจเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เราทางเราได้ช่องทางไหนบ้างคะอาจารย์ติ๋ม
ทั้งติดตามรายละเอียดผ่าน Facebook นะคะหรือว่าติดต่อที่ห้องสหกรณ์เครดิตยูเนียนคณะเทคนิคการแพทย์ที่ชั้น1ตึก 12 ชั้นหรืออาคาร2ได้เลยค่ะ
ซึ่งก็จะมีผู้จัดการของเราคอยต้อนรับหรือให้บริการหรือให้คำแนะนำอยู่นะคะสำหรับวันนี้น่าจะ เพียงพอนะคะใน ครั้งแรกของรายการเราแล้วกันนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะเราข้อมูลที่เราให้ในวันนี้นะคะจะทำให้หลายๆคน ได้เขาเรียกว่าอะไรตัดสินใจได้
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ติ๋งนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในครั้งต่อไปวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ